มีผู้นำประเทศต่างๆทั่วโลกที่กล่าวยกย่องในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่า ทรงพระปรีชาสามารถ และหนึ่งในผู้กล่าวยกย่องนั้นคือ วลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย เพราะพระองค์ทำให้ปูตินยืนหยัดอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ ปูติน กล่าวว่ารัสเซียมีข้าวสาลีสำหรับบริโภคภายในประเทศจนเหลือส่งออกไปขายต่างประเทศได้ ปัจจุบันรัสเซียเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีมากที่สุดในโลก นั่นเป็นเพราะบุญคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงแนะนำ ศาสตร์พระราชา ให้แก่ปูติน และปูตินได้นำไปใช้จนรัสเซียยืนหยัดมาได้โดยไม่ต้องพึ่งประเทศอื่นจนทุกวันนี้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ยกย่องเทิดทูนสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่าทรงเป็นมหาราช ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ไม่เคยสู้รบกับใคร แต่สามารถทำให้ทุกคนยกย่องสรรเสริญได้ทั่วโลก ต้องยอมรับว่ามีเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ปูตินเล่าให้ฟังว่า ผมชอบนิสัยคนไทยตรงที่คนไทยมีจิตใจดี มีเมตตา เอื้อเฟื้อ แม้กับคนที่ไม่ใช่ญาติ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ลักษณะเช่นนี้หาได้ยากในชาติตะวันตก ผมมีทัศนคติที่ดีต่อคนไทยมานานแล้ว ตั้งแต่ผมพบเพื่อนคนไทยคนนี้ ไม่นานผมก็ได้เป็นประธานาธิบดี และได้มีโอกาสเข้าพบคิงภูมิพล ผมได้รับความเมตตาจากท่านมากมายหลายอย่าง ท่านได้แนะนำเรื่องการเกษตร เรื่องน้ำ แนะนำให้ประชาชนพึ่งพาตนเองในเรื่องอาหาร ทรงมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าว่า ผมจะต้องสู้กับพวกตะวันตก และเรื่องอาหารเป็นจุดอ่อนของประเทศรัสเซีย เพราะเราไม่เคยศึกษา และพัฒนาการด้านการเกษตรอย่างจริงจังเลย เรามีเงินเราก็นำเข้าอาหารจากต่างประเทศอย่างเดียว แต่คิงภูมิพลทรงบอกว่า ถ้าซื้อเขากินอย่างเดียว ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ขายให้เรา เราจะทำอย่างไร ประชาชนอดอยาก ก็โทษรัฐบาล แล้วรัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ การแจกเงินให้ประชาชนเป็นการซื้อเสียงวิธีหนึ่ง แต่ประชาชนที่ได้รับเงินไปนั้นไม่ได้อะไรมาก ไม่สามารถนำเงินนั้นไปทำมาหากินได้ ถ้าเอาไปใช้จ่ายสนุกสนานเดี๋ยวก็หมด รัสเซียมีที่ดินว่างเปล่ามากมาย ปูตินจึงแจกจ่ายที่ดินนั้นให้ประชาชน แต่เป็นพื้นที่ห่างไกล กันดาร ปลูกอะไรไม่ได้ อากาศหนาวจัด ดินแข็ง แต่คิงภูมิพลท่านยืนยันว่าปลูกได้ทุกแห่ง เราต้องศึกษาสภาพภูมิอากาศ วิเคราะห์ดิน แหล่งน้ำ หาพืชที่ทนอากาศหนาวจัดได้ ว่ามีอะไรบ้าง หน้าร้อนอุณหภูมิเฉลี่ยกี่องศา กินเวลายาวนานกี่เดือน เราควรปลูกอะไรที่ให้ผลผลิตในภูมิอากาศแบบนั้น ผมและนักวิชาการเกษตรลงไปดูพื้นที่เอง สรุปได้ว่า เหมาะแก่การปลูกข้าวสาลี และข้าวสาลีเป็นอาหารหลักของเราด้วย เริ่มแรกเราจะปลูกเพื่อพอกินภายในประเทศก่อน เมื่อเราถูกแซงชั่น เราเริ่มขาดแคลนอาหารประเภทอื่น รัฐบาลก็ให้ทุนเกษตรกรไปปลูกพืชชนิดอื่นๆ เช่น มันฝรั่ง ข้าวโพด ให้มากขึ้น จนกระทั่งในปี 2559 รัสเซียปลูกข้าวสาลีเพื่อบริโภคภายในประเทศ จนเหลือส่งออกไปขายต่างประเทศได้ด้วย นั่นเป็นเพราะบุญคุณของคิงภูมิพล และคิงภูมิพลยังสอนผมอีกว่า คนเรานั้นต้องการแค่ปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ผมได้จัดหาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ประชาชนของผมไม่ได้ขาด สิ่งอื่นนอกจากนี้มี หรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าขาดสี่อย่างนี้ ตาย ถ้าประชาชนตาย รัฐบาลก็ตายด้วย เมื่อปูตินได้ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 เขาได้กล่าวว่า ข่าวนี้สร้างความเสียใจแก่ผม และภริยาเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นผู้นำความสำเร็จมาสู่เศรษฐกิจ สร้างความแข็งแกร่งของไทยในต่างแดนให้เพิ่มมากขึ้น และในสารโทรเลขจากกรุงมอสโกยังระบุต่อว่า พระองค์ทรงได้รับการยอมรับอยู่ในหัวใจของประชาชนชาวไทยโดยแท้จริง และยังเป็นที่ยอมรับและนับถือในต่างประเทศ